ครับมาต่อกัน ตอนนี้ผมจะ test เมื่อจ่ายเข้าเครื่องแล้วนะครับ ทดสอบด้วย iMobile นะครับ สังเกตกระแสนะครับ ในช่วงแรก การกินกระแสตั้งแต่ช่วงแรก นี่ผมต่อแล้วนะครับ เครื่องไม่มีการกินกระแสก่อนกด power on นะครับ เมื่อกด power on ปุ๊บ เห็นก็จะดีดขึ้นมาเป็นสองจังหวะนะครับ ให้สังเกตให้ดีๆ และสิ่งที่ผมจะโพสต์ให้เห็นนี่คือในส่วนของ อาร์ เอฟ นะครับ เครื่อง ไอ วาย ตัวนี้ผมใส่ซิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเครื่องบูต การกินกระแสจะบอก การกินกระแส แล้วก็ พอจังหวะที่ขึ้นการค้นหานะครับ ส่วน อาร์ เอฟ ก็จะ ตรวจจับสัญญาณส่งนะครับ ที่ส่งออกมา มาดูครับ ผมต่อเข้าไปก็เรียบร้อย ตอนนี้กด power on สังเกตการกินกระแสครับ ด้านขวามือ เห็นไหมครับ หน้าจอติดปุ๊บ การกินกระแสนี่ถือว่าอยู่ในจุดที่ว่า เป็นที่แล้วนะครับ เปิ๊บเปิ๊บคราวนี้มาดูในช่วงจังหวะ ของเครื่องจะทำการค้นหานะครับ เห็นไหมครับ อาร์ เอฟ ทำงานทันทีครับ สะบัดเต็มสเกลเลยนะครับ ดูครับ สัญญาณมานะครับ เจอเครือข่ายดีแทคครับ